ปัญหาการค้านี่มันหยั่งรากลึกนะฮะเราบอกได้เลยว่าความเกลียดชังมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะเวลามันมีการแบนกันสร้างค่านิยมอะไรกันนะฮะมันนำพาไปสู่อะไรครับแบรนด์ต่างๆในจีนนะแบรนด์อเมริกันนี่แหละในจีนเนี่ยที่ที่ต้องบอกว่าจริงๆก็ได้รับความนิยมนะผมเห็นเมืองใหญ่ๆนะอย่างเป่ยซ่างกวางเซินเนี่ยเป่ยคือเป่ยจิงซ่างคือซ่างไห่ใช่ปะกวางคือกวางโจวเซินคือเซินเจิ้นสี่เมืองหลักของจีนเนี่ยแมคโดนัลล์เพียบเมืองรองก็มีเออสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นต่อคิวเยอะนะครับหลังๆเนี่ยเหมือนคนจีนก็ค่อนข้างที่จะ conservative นะคือรักชาตินิดหนึ่งนะว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยโดนโดนกระทำชำเรา <laughs> โดนแบนมันก็จะเกิดปลุกกระแสรักชาติขึ้นมานะในในโซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็คือไม่อุดหนุนแบรนด์อเมริกันนะทำเอาตอนเนี้ยความยากลำบากมันก็นำพามาสู่พวกแบรนด์เหล่านี้แหละนะทั้ง McDonald's ทั้ง Starbucks ทั้ง Everything Jingle Bell เนี่ยที่อยู่ในจีนเนี่ยทำการตลาดลำบากมากๆนะในพาดหัวข่าวเนี้ยบอกว่าต้องเหนื่อยนะ has one big sale problem นะค่อนข้างที่จะกลับมาลำบากเพราะไม่รู้จะแก้ยังไงมันเป็นปัญหาระดับชาตินะไม่ว่าไม่ว่า McDonald's จะโฆษณายังไงมันก็คือ McDonald's นะฮะมันมันเปลี่ยนค่อนข้างลำบาก แล้วก็ Starbucks เองก็เช่นเดียวกันนะหลังๆก็มีคู่แข่งเข้ามาเทียบเคียงเนี่ยคนจีนก็เริ่มแบบกินข้างๆก็ได้ลักอินใช่ไหมอ่าเวซินน่ะก็ไปกินลักอินแทนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมากินไอตัว Starbucks นะฮะแล้วผมกินแล้วรสชาติมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะเผลอๆตัวเวซินจะดีกว่าด้วยนะลักอินจะดีกว่าด้วยนะฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะคิดไปเองนะ Starbucks ที่จีนไม่อร่อยเลยนะ <laughs> สู้ Starbucks ในไทยไม่ได้ <laughs> คิดเองเอ่ออาจจะ feeling มั้งแต่ว่าบริการมันก็ไม่ค่อยดีด้วยแหละอืมราคาเขาแพงงั้นคนจีนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงงั้นอันนี้คือหัวข่าวล่าสุดของ ซี เอ็น บี ซี ว่าประสบปัญหาแล้วกันในการทำตลาดในจีนนะ